สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาแกะพัสดุกันนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นพัสดุที่เราสั่งมานานมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งได้ของก็คือแบบมันเป็นของแบบ pre order มาจากจีนนะคะก็เลยค่อนข้างไม่แน่ใจว่า pre order ไหมแต่ว่าแบบที่แน่ๆคือนานมากๆแบบโห นานจนลืมไปเลยว่าสั่งของไปแล้วอะเออ ก็เลยแบบห่างหายจากการลงคลิปไปนานด้วยนะคะ เพราะว่าแบบไม่ได้ขายของแล้วก็ไม่ได้สั่งอะไรมานะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรลงด้วยก็นี่ค่ะก็จะเป็นชุดนะคะ เป็นเสื้อที่เราแบบแอบเล็งๆเอาไว้คือแบบตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเสื้อแนวนี้นะอยากได้อีกแนวหนึ่งแต่ว่าเลื่อนไปเลื่อนเลื่อนมามาเจอน้องคนนี้ค่ะ ก็เลยแบบเฮ้ยน้องน่ารักมากนะ ก็มันจะเป็นเสื้อแบบนี้ค่ะมันปกติถ้าเราสั่งมามันจะเป็นแบบสายเดียวใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นสายแบบสายกล้ามเนี่ยแต่ว่านั่นแหละค่ะก็เลยแบบลองสั่งมาดูแล้วก็ดูรีวิวมาแล้วเขาบอกว่าตรงปก แต่ว่าที่แน่ๆเลยคือรู้สึกว่าตรงสายเนี่ยค่อนข้างที่จะบางนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะยืดเลย ก็ดูอันนี้มันอาจจะแบบด้วยความที่พับมานานนะคะ มันเลยอาจจะดูเบี้ยวๆด้วยเดี๋ยวเราจะมาใส่โชว์กันนะคะว่าจะเป็นยังไง ก็คือแบบว่าไม่ได้เปิดหน้านานมากนะคะ ก็แบบอยากจะมาเปิดเหมือนกันนะแบบเออก็คือ อันนี้คือสภาพแบบหลังจากกลับมาโรงเรียนก็จะประมาณนี้หน่อยค่ะแบบถ้าอยู่บ้านอ่ะ มันจะสวยกว่านี้เยอะเลยเพราะว่าปล่อยผมเนี่ยเออ ก็อันนี้นะคะก็คือแบบชุดแบบสวยมากแบบชอบมากแบบตรงปกนะ แต่ว่ารู้สึกว่าตรงสายมันแบบ สายมันดูไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ก็เออจะแบบนอกเรื่องหน่อยนะคะ ก็คือแบบหน้ามันอาจจะแบบ เออปากซีดหน่อยเพราะมันเป็นกล้องสดนะแบบสภาพมากก็แบบเออส่วนตัวก็คือชอบมากเลยแบบว่า รู้สึกว่าแบบเสื้อมันสวยมากอะแบบ อันนี้ได้มา 79 รวมส่งนะคะ คือถูกมากแบบมาก ๆนะคะ ก็เออถ้าแบบฉากหลังมันแบบรกหน่อยต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า ยังไม่ได้จัดนะ ก็โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ